ผู้เล่นฝรั่งเศสทึ่ง พูดอะไรถึงสาวไทยหลังแพ้ไป สองต่อสาม เซต ทั่วโลกชื่นชมไทยได้ GREEN CARD สองใบติด เห็นยอดเงินที่ได้ไม่ธรรมดาแล้ว ความรู้สึกเพียวอัจฉราพรลงสนามนัดแรก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ที่สอง นัดที่สอง สำหรับทีมชาติไทยค่ะ อันดับ สิบสาม ของโลกนะคะ เจอกับทีมชาติฝรั่งเศสอันดับ สิบเก้า ของโลก ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสาวไทยของเราค่ะ สามารถเฉือนชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อเจ็ด ทำให้วอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะคะ คว้าชัย สอง นัดติดต่อกัน หลังจากที่เพิ่งเอาชนะโดมินิกัน สามต่อหนึ่ง เซต โดยผู้ทำคะแนนสูงสุดของเรานะคะ นั่นก็คือ เตยหัตถยาบำรุงสุขค่ะ ทำไปได้ ยี่สิบ คะแนน ชัชชุอรโมกศรีทำไปได้ สิบหก คะแนน พิมพิชยากกรำทำไปได้ สิบสี่ คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง และสองวิภาวีนะคะ ทำไป เก้า คะแนนค่ะ ทั้งนี้นะคะ หลังจากจบการแข่งขันค่ะ ผู้เล่นฝรั่งเศสนะคะ เซตเตอร์ค่ะ ทึ่งรูปแบบการเล่นของไทยมาก โดยยังได้ให้สัมภาษณ์นะคะ หลังจบเกมค่ะ ได้บอกว่า ทีมไทยมีการเล่นที่รวดเร็ว และมีการผสมผสานที่ดี แตกต่างมากๆค่ะ นี่มันเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเรา ไม่มีสิ่งที่ง่าย เพราะนี่คือ วี เอ็น แอล พวกเราได้เล่นในช่วงหน้าร้อนกับทีมระดับโลก พวกเราจะเรียนรู้จากการแข่งขัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเซตที่ห้าค่ะ ก็เรียกได้ว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าได้เพียวอัจฉราพรคงยศค่ะ เข้ามาช่วย โดยเพียวอัจฉราพรนะคะ ก็ได้เปิดใจครั้งแรกเลยค่ะ หลังจากที่ได้ลงสนามนะคะ โดยได้กล่าวว่า ดีใจที่ได้ลงไปเล่นด้วย สภาพร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้โค้ชนะคะ เห็นว่าสามารถช่วยทีมได้ในระดับหนึ่ง ส่วนตัวรู้สึกดี เพราะอยากลงไปช่วยเพื่อนๆในสนามอยู่แล้ว คิดถึงบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าหายไปหลายสนาม หลายรายการ ตอนนี้ค่อยๆกลับมาได้ ความมั่นใจก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น อัจฉราพรกล่าวค่ะ ทางด้านแนนทัดดาวนึกแจ้งก็ได้กล่าวว่า เป็นเกมที่ลุ้นดี เพราะว่าเราไม่เคยเจอกับฝรั่งเศสมาก่อน คราวนี้ได้รู้จักแล้ว ต้องชมว่าฝรั่งเศสเสิร์ฟได้ดี ตัดเกมรุกของเราได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน เล่นกันจนเก็บชัยชนะได้ในที่สุด ส่วนเตยหัตถยาบำรุงสุขที่ทำสถิติแต้มสูงสุดของไทยสองนัดติดกล่าวว่า ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ช่วยกัน เป็นเกมที่ยาก เพราะไม่เคยเจอกันมาก่อน ต้องปรับรูปแบบเกมไปเรื่อยๆ ขณะที่ผลงานส่วนตัวก็เป็นอีกเกมที่ทำคะแนนได้เยอะ ช่วงที่นำสองต่อศูนย์เซต เราเร่งอยากปิดเกมมากเกินไปจนทำให้กดดัน เล่นแบบไม่รีแลกซ์เลยทำให้พลาดโดนตีเสมอได้ สำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือ GREEN CARD นะคะที่สาวไทยของเราค่ะ ได้รับในวันนี้นะคะ ที่เจอกับฝรั่งเศสค่ะ โดยเป็นใบที่สองแล้วนะคะ GREEN CARD หรือใบเขียวนะคะ จะมอบให้กับนักกีฬาที่ยอมรับว่าบอลได้ทัชโดนมือของตัวเอง ทีมไหนได้เยอะที่สุดก็รับรางวัลร่วมล้านเลยทีเดียวค่ะ แฟนกีฬานะคะอาจจะรู้สึกสงสัยว่าการที่ผู้ตัดสินวอลเลย์บอลแจก GREEN CARD หรือใบเขียวให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลมีความหมายอย่างไร โดยเฉพาะนักกีฬาไทยที่ได้รับการแจกการ์ดนะคะในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วทั้งสิ้น สอง ครั้ง และในเกมที่ไทยชนะฝรั่งเศส สามต่อสอง เซตนั้น บีมพิมพิชยากกรามก็ได้รับการแจกใบเขียวจากผู้ตัดสิน GREEN CARD นะคะได้เริ่มมีการนำมาใช้ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม รอบไฟนอล กรรมการนะคะจะให้ใบเขียวกับผู้เล่นที่ยอมรับว่าโดนบอลขณะบล็อก หรือโดนเนตส่งผลให้จะช่วยประหยัดเวลาในการ challenge ลงได้ ในขณะที่ทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ใบเขียวถูกนำมาใช้เต็มรูปแบบ ซึ่งเมื่อจบทัวร์นาเมนต์นะคะ ทีมที่สะสมใบเขียวสูงสุดจะได้รางวัลพิเศษ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือราวๆ หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้สาวไทยของเรานะคะ เก็บไปได้สองใบแล้วค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ถ้าหากสาวไทยของเราค่ะ เก็บสะสม GREEN CARD ได้มากที่สุดก็จะได้รับเงินรางวัลร่วม หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการเจอกันของฝรั่งเศสและไทยในวันนี้นั้นเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ นั่นก็คือฝรั่งเศสนะคะ ทึ่งในรูปแบบการเล่นของไทยเรานะคะ เพราะว่าไทยของเรานั้นมีรูปแบบการเล่นที่ผสมผสาน แถมยังมีบอลสูตรอีกด้วย ทำให้ฝรั่งเศสเองนะคะ ก็พยายามที่จะบล็อกเราให้ได้ แต่สุดท้ายนะคะ ก็ต้องพ่ายแพ้ไปในเซตที่ห้าค่ะ และในสนามที่สองนะคะ ไทยจะมีการแข่งขันอีกสองนัดที่เหลือนะคะ นั่นก็คือการเจอจีนกับบราซิล ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นงานที่หนักมากๆเลยทีเดียว โดยวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไทยค่ะจะเจอกับจีนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็วันที่สองมิถุนายน ไทยจะเจอกับบราซิลเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันในนัดที่เหลือด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ